ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ มาพบหนึ่งรังเหล่านะครับ ครับผ่านผีได้ขึ้นจับนะครับ นี่ครับรังอยู่นี่นะครับนี่นะครับ เห็นนะครับรังผึ้ง แต่พานผีเดชจะขึ้นแล้วนะครับนะพานผีเดชนะครับ ตรงนี้ผึ้งมากนะครับ นะครับจุดกระมองก็นะครับ ครอบตีผึ้งเหมือนเดิมนะครับ ครับผ่านไปได้กระจุดแล้วนะครับ นะครับผ่านไปได้จุดแล้วนะครับ ลองผึ่งเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยว ผ่านไปได้ขึ้นเดี๋ยวผมไม่ท้ายฐานานะครับ ไงไอ้เล็กก็ของเล็กเดี๋ยวอีกนะ ครับผ่านไปได้ขึ้นแล้วนะครับ ลองผึ่งเยอะหน่อยนะครับนะครับ นะครับ
ภาษาขึ้นแต่สวยยังไงก็
ผ่านไปได้กำลังขึ้นนะครับ นะครับ ตากล้องปันออกดีนะครับ
ของตากล้องเลยเนี่ย
ผ่านไปได้กำลังขึ้นนะครับ ผมไม่ท้ายฐานหาอีกทีนะครับ จะได้เห็นครับ นั่นนะครับรัง นะครับ อ๋อนะครับแหมออกแล้วนะครับ แหมเขาบินว่อนเลยนะครับนะครับ โอ้ โหลกพอดีเพชรรุ่นเดียวกันเพชรนะครับนะครับ หัวไม่ย้ายเท่าไหร่นะครับแต่ว่าประมาณโคตรว่าได้นะครับนะครับ
สวนเหล็ก
ครับปาปิเดชเอายุทธานไหนนะครับ นะครับแล้วนะครับ ผมท้ายจะเถแจ้งนะครับเอาไปด้วยนะครับ นะครับ ปาปิเดชกำลังเอาอยู่นะครับ พลานระยะล่างนะครับนะเห็นพลานแล้วนะครับ ครับ สูมมาแล้วมาอีกแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวเอาโลกไปแล้วนะครับ ตัวอ่อนออกไปแล้วนะครับ มันจะเห็นหัวน้ำหวานเนี่ยแหม่เขาเกาะเป็นก้อนดำเลยนะครับในหัวน้ำหวานนะครับ นะครับ โอเคนะครับไปเด็ดป้าเสร็จแล้วนะครับ นะครับแล้วก็ข้าวไปแล้วที่ไก่โขนอีกทีนะครับ นะครับ นะครับแต่พีเอสที่ย้อนลงมานะครับ ไปนะครับ นี่นะครับผ่านพีเอสที่นั่นนะครับ
นั่นไอ้นั่น มันบ้านของเก่าของเกิดแล้ว
มันมาทันที เอาเลยครับ นี่นะครับนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปชมฐานหนออีกทีนะครับแค่นี้ก็นะครับ นะครับ อ๋อมาได้มา2รังนะครับเดี๋ยวจับปลาเดียว2รังนะครับ ปลานี้ครับเมื่อกี้จับ2รังเลยนะครับ
นอนพอเปิด
2 รังเลยครับปลานี้
พอเปิด
ไม่ต้องห่วง
โอเคนะครับในปลาพีเดจับนะครับรังที่2รังแรกปลาทีนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับกดแชร์ด้วยขอบคุณมากครับแค่นี้ครับ
ชุด